สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับและวันนี้นะครับเรามีตำปูม้าและก็ปูไข่ดองนะครับ โหจัดมาถาดใหญ่ๆเลยครับคุณผู้ชม
ทานเลย
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผมกำลัง
ถาดปลื้มตึม
ทาน
กินกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
กำลังเมื่อกี้กำลังจะอะไรกำลังหิว
มา คนละตัววันนี้มีปูไข่ดองคนละตัวอ้าวใครกินอะไรก่อน
นี่ไง
พี่เกม
ไม่เป็นไร
ดีนะมันแผ่นหลังมันร่วงอะเนาะ
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ย
กระดองนึงแบบเสียดาย
พยาธิจะไม่เห็นพยาธิเรากำลังสะดุ้งแล้วกระโดดเราจับขึ้นมาก่อน
นี่ไม่เคยทำตกกันเลยนะ
เหรอ
จริง
นี่คุณผู้ชม ไข่ครับผมปูไข่ดองจัดก่อนเลย
อุ้ย
เฮ้ยนั่นมันสองตัวรวมกันนั้นน่ะ
โอ้โหใช่เหรอ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดคุณผู้ชม
ชิมน้ำตำ นี่ครับผม
อู้ตัวนี้แน่นมากเลยอ่ะ
โอ้ไข่แบบ
สุดยอดเนาะ กินไม่ถูกคุณกินไม่ถูก
อ้าว กินกัน ทุกคนเลยเหรอ
เอามันก็ต้องกินของอะไรก่อนเลย
โอ้โห
ไอ้กินปูไข่ดองนี่ถูกต้องซดอย่างนี้
อืม
โอ้โหไข่
นุ่มละมุนมัน
ฟินมาก
หอมละลายในปากครับผม
อันนี้ก็ปูใช่ไหมพี่เกม
อันนั้นใช่คนละตัว
ปูมาเลย
คนละตัวจับแล้วก็กินเลย
กินอะไรกินปูม้าดีกว่า อันนี้ก็ได้
มีเลือก
เดี๋ยวเราช้าปูม้าอยู่ข้างล่างเรากินปูไข่ดองก่อนก็ได้
<laughs> อือหือ บิยากจัง
นี่ มาครับคุณผู้ชมแซ่บๆวันนี้ตำปูครับผม
นี่
ทั้งดองและไม่ดองปูม้ายังไม่ดอง
อันนี้ดองไหมพี่เกม
ปูไข่ดองดองมาครับ
เนาะ โอ้ไข่ สุดยอดอะ
ชื่อก็รู้อยู่แล้วถามทำไมนะ ปูไข่ดอง
ไม่มันสีมันคล้ายๆกัน
มันมากเนาะ
อื้อหือ
ไอ้
นี่ ตำอยู่ข้างหน้า จิ้มเข้าไป
นานๆทีจะได้กินนะพี่เกม
ใช่แล้ว
น้ำตำอันนี้แซ่บมากเลยอะ
แซ่บมากครับ
พี่เกมตำใช่ไหม
ใช่แล้ว ตึงปลาร้ามากปลาร้าครึ่งขวด
แน่นอน มันเข้มอ่ะมันเนี้ย
ไม่อยากให้ปูไข่หมดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็กินปูไข่ก่อนละ
ก็กินของอร่อยก่อน
ไหมปูม้ามีไข่ไหมพี่เกม
มีปูม้าก็มีไข่
ไข่มันนะผมกินมันเนี่ย
มีปูไข่ประมาณ3ตัว
อ๋อนี่ อันนี้เขาเรียกว่าไข่หรืออะไรพี่เกม
ไข่
ไม่รู้นะ
ก็ไข่แหละเหลืองๆอ่ะ
มันจะเป็นมันก็ได้
มันมาก แต่มันกินได้
กินได้ โห น้ำตำเด็ดมากวะเนี่ย
เขาเรียกว่ามือฉมังตำ ก็เลยเด็ดนะคุณผู้ชม
แน่นอนอะ
มือฉมังก็คือมือโปรนั่นแหละมือโปรแบบตำเอาถูกปากตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยอร่อย
ถ้าผมไม่บอกให้หยุดใส่น้ำตาลเมื่อกี้ก็หวานกว่านี้
ก็พอดีอ่ะก็เราก็ใส่เพิ่มอีกกำนึงเนาะ
นะ
เนื้อ กล้ามาเก็บไว้กันข้างล่าง
เฮ้ยกล้ามไม่เอาผมเอาเองนะ
เหรอ
ผมกินกล้ามเสียดายมันอร่อย
เก็บไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปทุบ ปูเยอะแยะค่อยกินกล้าม โอ้ไข่
ปูม้าก็เนื้อแน่น
ผมชอบเนื้อปูม้า
เหรอ
ปูม้าแล้วปูดาวพี่เกมปูม้าเหรอ
วันนี้ปูม้า
โอเค
ปูดาวไม่มาปูดาวยังอร่อยไม่เท่าปูม้าปูม้ามันหวาน
หวานกว่าใช่
อื้อหือ
อืม หวานกับปูไข่อีก
เหรอ
เนื้อมันหวานกว่า แต่มันสู้ปูไข่ไม่ได้
หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับปูไข่ต่อไปเอาปูม้าต่อ
ผมหมดก่อนคุณอีก
เหรอ เป็นธรรมดา ปากใหญ่ หมด
คนจัดฟันกับไม่จัดฟันเนาะ
นิ่งถ้าแบบฟันครบสมบูรณ์เนาะโอ้โหเร็วนี่
โอ้โหเพราะผมมีแบบ ไม่
อันนี้นิ่งนะขนาดหล่อยัง
ถ้าไม่หล่อก็มดเนี่ย
เร็ว
เอาทุกอนูเลย
อื้อหือ
มันจริง หวาน
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยพี่ว่ามันยังไม่เปรี้ยวมั้งมันไม่ได้กลิ่นมะนาวเลย
เอาบีบใส่ก็ได้นะ
เอาไหม
หูนัวมากเลยครับน้ำปลาร้าคุณผู้ชม
จริงวันนี้นัวจริง
เฮ้ยน้ำตำวันนี้นัวน้ำปลาร้ามาก
แต่เข้าหน้า
เดี๋ยวโดนฟันดีนะกัดดังกรุบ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 เลย
แน่นอน ดูเนื้อบดจะกัดกล้ามโชว์
<laughs>
โอ้โห มีกระเทียมดองด้วย
อื้อหือ
เป็นนะ
นี่ไงน้องไข่เห็นไหมเนี่ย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 
ไอ้เหรอ เอาโหลด
เนี่ย
ผมกำลังฟินกับเนื้อมันอยู่
พี่ก็ฟินเอากระนี่ก่อนกระดองไว้หลัง
โอ้ปาดดูดู โอ้โหเนื้อเยอะมาก
โอปติเทติโท ปาดนี่ก็ไข่
โอ้ย <coughs> เนื้อลงไปแล้ว <laughs> ผมขอนะกระดอง
เอาเลย
มันมีมันบนไข่อะพี่เกม
ใช่
นี่
มันเป็นปูหินใช่ไหมพี่เกมที่เขามาทำไข่ปูไข่ดอง ใช่ไหมสีมันไม่เหมือนปูม้านะ
ปูไข่ดิ
ปูไข่
เขาเรียกปูไข่ก็ปูไข่อะไร
อ๋อ
ยังจะไปเปลี่ยนชื่อเขาอีก
<laughs> อยากรู้เฉย
ปูหินเราก็เคยกินนี่
ใช่เคยกิน
ที่พี่เอามาตอนนั้นอ่ะ
ก็เนื้อเยอะอยู่นะ
เนื้อเยอะอยู่
แน่นมากเลย
ปูหินเนี่ย
<laughs> ลิ้นรู้สึกว่าลิ้น
หินหินหิน
อ๋อ
แบบตกไปหน่อยอะ
ปูหิน
ทำไมลากอย่างนั้นล่ะ
เราเรือยาวเนาะ
ไข่ปูม้าจับตัวไหนก็มีแต่ไข่เลยตอนนี้
มาดน้ำส้มตำ
เข้มข้นนะ
เข้มข้น
อร่อย
อ๋อนี่ไข่ทั้งนั้นเลยเต็ม
ให้บีบบักนาวเพิ่ม
ใช่พี่ก็ว่าจะบีบอยู่เมื่อกี้
ไข่
มันแบบว่าจี๊ดเดีย กินปูไข่แล้วบีบมะนาวอ่ะ
มา แหมตัวนี้ไม่ค่อยไข่พี่เอาเอง
เพราะมันจะเค็มหน่อยนะ
นะ
เค็มไม่ผม
ล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วพูดเล่น
ยังไม่เห็นนอนล้างมือเลยเนาะ
ล้างแล้วพูดเล่นเฉย
ตอนไหน
แล้วล้างแล้วก็ลงมาต่อเอาช้อน
แล้วลงมาแล้วมันจับอะไรบ้าง
ไม่ได้จับอะไรเลยแค่จับแค่ใบตอง
เหรอ
แซวเป็นไม่ได้ดูดิ
ระแวงไง
จะระแวงอย่างเดียวเลย
ไอ้นนท์ชอบจับอะไรไม่รู้มั่วซั่วนะคุณผู้ชมแล้วก็มากินเลยนะ
ไม่จับครับล้างแล้วล้าง นี่คือก่อนกินผมล้างตลอด
ไม่ค่อยจะล้างมือ
ล้าง ก่อนกินอาหารต้องล้าง โอ้ย
ไข่ปูม้าครับ ฉ่ำๆไปเลยนี่ จุ่มเข้าไป
หอมมะนาว
ฟิน
ฟินขนาด
ต้องดูดให้หมดอะพี่เอ็ม
เอาหมดอ่ะ
ใช่ ใช้กันไอ้ได้ฟันหน้าขยับกัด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 เลาะมา
แล้วก็ลูดออกมา
<laughs> เผ็ดอ่ะ
เอาเรื่องอยู่
น้ำก่อนเนี่ยกระดอง ไข่ในกระดองเนี่ย
มัน
อร่อยมันมาก
อ๋อ
วิกระเทียม
แมลงวันนะคุณผู้ชม มีตัวสองตัวนี่แหละ เจ้าถิ่นครับผม
โอ้กล้ามปูไข่ดองสุดยอดอะ
นี่ไข่ โอ้ช้อนใครวะเนี่ยไงปังงังเลยเนี่ย
ครับผม
ได้เลย อ้าว เหลือแค่สองตัวเองอะ
ฮะ
เหลือแค่ของสองนี่เองอะ
สองสองสอง สรุปเหลือกี่ตัว
อ่ะ เอาไป
นี่ไงพี่เกม
ไหน เออเอาพอดีเอาคนละครบ
นี่
โอ้โหเนื้อดูเนื้อมันอะ
โหผักไม่แตกกันเลยมันนะ
มา
มัดยางยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยอ่ะพี่เกม
ปูเด็ดมากอะ <laughs> ตกแต่งไง โอ้โหเนื้อ ปัตติโถ อ้าวน้ำมาเหรอ
เดี๋ยวดิลงมือดู
อะไรครับ10 นิ้วครับ
10 นิ้วพนม
<laughs>
สุดยอด
แล้วกินอาหารจะดูเลยว่า
หาไข่กัน
อร่อยไม่อร่อยต้องดูนิ้วในการใช้ ซึ่งพี่เกมอาจจะเปื้อนไปถึงข้อศอก
ไม่เคยนะถึงข้อศอกอ่ะ
<laughs> มันย้อย <laughs> ขอสักทีหนึ่งเถอะ
ยุงกวนละ
คักขนาด
<laughs> ดูดผิดด้าน
ลอยจังหู้
โอ้โหกล้ามมัน
หากินแต่ไข่กัน
หากินแต่ไข่
เนื้อหวาน คนฟันดี จัดกล้ามกันละ
อื้อหือ
สักขาไหมพี่เกม
บ่ ไว้เชี่ยวหัก
อืม <laughs> เสียงดูด
เนี่ยเนื้อมันอะ
แบบน้ำตำโคตรแซ่บ แซ่บจริงว่ะ
<laughs> สุดยอดอะ
แต่ไม่แนะนำให้ซดมากคุณผู้ชมมันนัวมากครับผมน้ำปลาเข้มใช่เข้มข้นมากครับผมแต่มันแซ่บมากเลย
เพราะว่าเราใส่มาเยอะ <laughs> ก็อร่อยอะอร่อยเลย
ใช่
แต่พี่เกมใส่มาเยอะ อันนี้ของใคร
ไป ของพี่นี่มาอยู่นี่
อยู่ในปากหมดแล้ว
โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินตำปูไข่ดองแล้วก็ปูม้านะครับผมวันนี้แซ่บมากนะครับผมน้ำปลาร้าสุดแซ่บนะครับวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่กิ้มแต่ก้ามนะครับ
ของพี่เกม
กล้าม
เดี๋ยวค่อยทุบค่อยแกะกันใหม่นะครับเดี๋ยวนี้ผมกับน้องๆก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจ้าคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดยอดอะ
โอ้ย มีสัก10-20 โลเนาะ
<laughs> หมดอะบอกเลย
หมด